พระธาตุเจดีย์เก้ายอด วัดสวรรค์นิมิตร บ้านวังปลาเสื่อม ตำบลบ้านโพน อำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนคร ก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2537 เป็นเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยม ลักษณะเหมือนระฆังคว่ำ สร้างโดยอิฐถือปูน ฐานกว้าง 13 เมตร สูง 21 เมตร มีฐานบันไดทางขึ้นถึง 4 ด้าน มีประตูหลอก 7 ด้าน ประตูจริงอยู่ด้านทิศตะวันตก ที่บานประตูมีพระประจำวันเกิด บนประตูมีเทวดาทรงพาหนะประจำปีเกิด บนสุดมียอดเจดีย์ถึง 9 ยอดแปลกกว่าที่ใดๆ ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พระอรหันตธาตุที่ได้รับมาจากสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก และหลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโย พระสุนทรธรรมากร วัดธาตุมหาชัย จังหวัดนครพนม เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปองค์พระประธานหลวงพ่อพุทธนิมิตอุดมชัย สำหรับแรงบันดาลใจในการสร้างพระธาตุเจดีย์เก้ายอด พระอาจารย์ณรงค์ศักดิ์ทิตธรรมโม อดีตเจ้าวาดวัดสวรรค์นิมิตรสมัยนั้น ปัจจุบันท่านเป็นพระครูกิติธรรมนิวิต เจ้าคณะอำเภอโพนนาแก้ว เจ้าวาดวัดศรีชมพู อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร ท่านบอกว่าสร้างตามนิมิตของท่าน
พอเรา นิมิต นะเห็นว่า ตรงนี้จะเป็นที่ประดิษฐานพระธาตุ แล้วก็ให้ ช่างเข้ามาสเก็ตภาพมาอยากได้แบบนี้แบบนี้ แล้วก็มาทำนิมิตตั้งแต่ปีพ.ศ. 2526 แต่พอนิมิตแล้วก็ อธิษฐานจิตเวลาเรา นั่งสมาธิก็อธิษฐานจิต ก็บอกว่า จะได้คำตอบทุกครั้ง ว่าบารมียังไม่ถึงยังสร้างไม่ได้ จนถึงปีพ.ศ. 2537 ว่า บารมีพร้อมที่จะสร้างได้แล้ว
พระธาตุเจดีย์เก้ายอด วัดสวรรค์นิมิตร วางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2537 ใช้เวลาก่อสร้าง 3 ปี ด้วยงบประมาณ 2 ล้านเศษ ได้รับเกียรติจากนายเสนาะเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย สมัยพลเอกชวลิตยงใจยุทธเป็นนายกรัฐมนตรี มาเป็นประธานยกยอดฉัตรเจดีย์ซึ่งหุ้มด้วยทองคำหนัก 19 บาท
DJ Erwin.